ธรรมะธรรมใจ สวัสดีค่ะ ความโลภ ความทุกข์ ความรู้จักพอ ความสุข สี่คำนี้เกี่ยวข้องกันอย่างไร ลองมาฟังเรื่องราวดีๆต่อไปนี้นะคะ แล้วจะสรุปตอนท้ายให้ฟังค่ะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว พระโพธิสัตว์เกิดเป็นพราหมณ์ตระกูลหนึ่ง มีภรรยาและลูกสาวสามคน ชื่อนันทา นันทวดี และสุนันทา พอลูกสาวสามคนเติบใหญ่ พราหมณ์ก็เสียชีวิตไปเกิดเป็นพญาหงส์ที่สามารถระลึกชาติได้ วันหนึ่ง ขณะที่พญาหงส์ทองบินผ่านมาแถวบ้านเก่า ก็แวะดูความเป็นอยู่ของภรรยาและลูกสาว จึงได้เห็นความลำบากของทุกคน ที่ต้องรับจ้างคนอื่นเลี้ยงชีพอย่างเหน็ดเหนื่อย เมื่อเห็นดังกล่าวแล้ว พญาหงส์ทองจึงเกิดความสงสาร ได้โผบินไปเกาะที่บ้านของภรรยา แล้วเล่าเรื่องราวของเขาให้แก่นางและลูกสาวฟัง จากนั้นก็สลัดขนทองให้แก่พวกเขาคนละหนึ่งขน แล้วจึงบินจากไป พญาหงส์ทองได้บินแวะมาหาพวกนางเป็นประจำ มาครั้งใดก็สลัดขนทองให้คนละหนึ่งขน ไม่นาน ภรรยาและลูกสาวก็ร่ำรวยและมีชีวิตที่สุขสบาย ต่อมาวันหนึ่ง ภรรยาของเขาเกิดความโลภขึ้น อยากจะร่ำรวยให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม จึงปรึกษากับลูกๆว่า คราวนี้ถ้าพญาหงส์ทองมา พวกเราจะต้องจับให้ได้ แล้วถอนขนทองออกเสียให้หมด เพื่อเราจะได้มีทรัพย์สมบัติที่มากมายมหาศาล ร่ำรวยมากมายกว่าใครๆในแถบแถวนี้ พวกลูกๆไม่เห็นด้วยกับนาง แต่นางกลับไม่สนใจ ครั้นเมื่อพญาหงส์ทองแวะมาอีกที ในขณะที่กำลังถามไถ่ความเป็นอยู่ และพญาหงส์ทองหันหลังจะสลัดขนทองให้เช่นเดิมทุกครั้ง ด้วยความโลภที่ครอบงำจนขาดสติของนาง นางก็จับพญาหงส์ทองเอาไว้ แล้วใช้มือใช้กำลังมัดปากไม่ให้พูดไม่ให้ร้อง แล้วจัดการถอนขนทองออกจนหมด ด้วยความเจ็บปวดที่โดนถอนขน พญาหงส์ทองไม่ได้ให้ขนทองด้วยความสมัครใจ ขนทองเหล่านั้นที่ล่วงหล่นลงมาตามแรงดึง ก็กลับกลายเป็นขนนกธรรมดาไปเสียหมด เมื่อนางเห็นขนทองเปลี่ยนเป็นแค่ขนนกธรรมดา นางก็ตกใจได้สติ พร้อมๆกับพยายามขอโทษพญาหงส์ทอง นางได้พยายามเลี้ยงดูพญาหงส์ทองเป็นอย่างดี จนขนทองงอกขึ้นมาใหม่เต็มตัว พญาหงส์ทองก็ได้บินหนีไปโดยไม่กลับมาอีกเลย บุคคลใดเมื่อได้สิ่งใดแล้ว ก็ควรยินดีในสิ่งนั้น เพราะความโลภที่เกินประมาณ เป็นความชั่วอย่างหนึ่ง ในชีวิตของคนเรา มีหลายอย่างที่เป็นสิ่งสำคัญ แม้ในปัจจุบันนี้ สังคมจะสอนให้เราเรียนรู้ว่า ทรัพย์สินและเงินทองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แต่ความสบายใจและความสุข ก็ยังถือเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งอื่นเสมอ ขาดอะไรก็ไม่เท่าขาดความสบายใจ มีอะไรก็ไม่เท่ามีความสบายใจ เพราะความโลภคือความทุกข์ไม่รู้จักพอ ส่วนคำว่าพอ คือความสุขที่ไม่ต้องการสิ่งใดอีก นี่แหละจึงเรียกได้ว่า ความสุขสบายใจอย่างแท้จริง เป็นไงคะท่านผู้ฟัง คำสี่คำนี้เกี่ยวข้องกัน ดังที่เล่ามาแล้ว ฝากข้อคิดดีๆไว้นะคะ ธรรมะธรรมใจ สวัสดีค่ะ